สวัสดีค่ะอาจารย์ชีวานะคะ วันนี้ค่ะจะพูดถึงอักษรตัวแรกที่นำหน้าชื่อนะคะ ใครก็ตามค่ะที่อักษรตัวแรกของชื่อของคุณนะคะคือกอไก่นะคะ คนนั้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีความขยัน มีความพยายาม มีความมุมานะที่จะทำความฝันให้สำเร็จให้ลุล่วงนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากค่ะ เป็นคนที่มีความพยายามดีมากๆเลยนะคะ เป็นนักสู้ค่ะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆ ที่จะรอคอยความสำเร็จนะคะ และนะคะเป็นคนที่ ชอบคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองวนเวียนอยู่แค่นี้นะคะเรื่องเงินเรื่องเที่ยวนะคะคิดและทำอยู่แค่นี้ซะส่วนใหญ่เลยนะ และนะคะเป็นคนที่ระวังรักษาภาพพจน์ พูดผิดระวังรักษาภาพลักษณ์ตัวเองดีมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่เรียกว่าระวังตัวดีนะคะ เป็นคนที่วางตัวดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ จะบอกว่าอักษรขึ้นต้นชื่อตัวแรกเนี่ยมีผลมากๆกับชีวิตคนเราเช่นเดียวกัน หลายๆคนอาจจะดูแค่ในส่วนของผลรวมเลขศาสตร์ของชื่อนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะ ต้องบอกว่าโหราศาสตร์ ศาสตร์การตั้งชื่อโบราณนะคะเนี่ยจะเน้นให้ความสำคัญกับอักษรขึ้นต้นตัวแรกนะคะสำคัญมากๆนะคะและชื่อที่ถูก ร้อยเรียงจัดวางนะคะโดยการที่แก้กาลกินีแล้วค่ะ นั่นแหละจะเป็นชื่อที่ดีที่สุดจะมีผลนะคะมากกว่าการที่เราเนี่ยบวกผลรวมเลขศาสตร์นะคะอักษรตัวแรกค่ะจะต้องเป็นอักษรที่ดีที่สุดในพื้นดวงชะตาของคุณ